พี่ปราบครับตอนนี้ก็คือกลับมาเขาเรียกว่าอะไรทำทำงานเต็มๆแล้วเนาะ
รับงานแสดงได้ยัง
เอ่อจริงๆจริงๆงานนี้เป็นงานเก่าที่คุณบอยท่านท่านเมตตาให้ผมรับงานนี้มาก็ก็อย่างที่ทราบกันนะว่าละครเรื่องนี้ถูกเลื่อนแล้วก็ทุกคนรอคอยกันมานานนะครับก็ถือว่าเป็นงาน เรียกว่าเก็บงานเก่านะครับเก็บงานเก่าที่เราเรามีอยู่แล้วส่วนงานงานที่ทำอยู่ก็ปิดไปหลายเรื่องแล้วครับก็จะเหลือเหลือละครที่ยังค้างอยู่เรื่องหนึ่งแล้วก็ละครเวที
แสดงว่ามันก็มีผลกระทบอยู่ใช่ไหมคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับงานเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังยัง
ก็กระทบไหมก็กระทบเต็มๆครับกระทบเต็มๆเต็มเต็มรัก
เออ
อืมอืม
ครับ
มันโดน cancel ไปเยอะไหมพี่
เยอะขนาดไหนคะพี่ปราบ
เอ่อก็โดยปกติชีวิตผมก็ถ่ายละครสัปดาห์หนึ่งก็ ห้าหกเรื่องเนาะ
อืม
ประมาณห้าหกเรื่องต่อสัปดาห์นะครับก็คือวิ่งทำงานห้าหกเรื่องต่อสัปดาห์แล้วก็ เอ่อละครใหม่ๆแล้วก็ภาพยนตร์ที่เข้ามาก็ ที่ติดต่อไว้ก็ยกเลิกแล้วก็
หมดเลยเหรอพี่
ยกเลิกครับ
ซึ่งมันเป็นผลชัดเจนว่าจากสิ่งที่
จากเรื่องนี้เลย
จากเรื่องที่มันเกิดขึ้น
ที่ที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
จากข่าวที่นำเสนอกันไปสองเดือนช่วงนั้นแหละครับแล้วก็
อืม
เอ่อก็มันเหมือนกับผมถูกพิพากษาไปแล้วนะครับใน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 โลกของโซเชียลในโลกของการสื่อสารเมื่อเมื่อมันมีการพิพากษาอย่างนั้นออกไปเนี่ยก็มันก็กระทบกับชีวิตฮะวันนี้มันเป็นข้อ เอ่อข้อพิสูจน์ให้เห็นนะว่ามันมีนักแสดงหลายๆคนที่เขาพยายามที่จะไม่ให้เกิดข่าวไม่ให้เกิดเรื่องราวอะไรอย่างนี้บางครั้งก็ไม่ได้ผิดเขาก็ต้องทำนิ่งทำเฉยหรือว่าโดนเรียกร้องอะไรก็ก็ต้องหยวนหยวนยอมตามเลยตามเลยเพื่อไม่ให้มันผลกระทบนะเพราะว่าตัวอย่างของของอย่างผมเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า เมื่อเราไม่ผิดเราก็พยายามต่อสู้เรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองผลมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับก็
ถ้านับเป็นการสูญเสียรายได้เป็นตัวเลขตอนนั้นนี่ประมาณหลักเท่าไหร่ได้คะพี่ปราบ
เอ่อคือผมว่าโดยเฉลี่ยรายได้ของผมเนี่ยมันมีมันมีเฉลี่ยต่อเดือนอยู่แล้วนะเฉลี่ยต่อเดือนที่มันที่ที่มันเข้ามาละครห้าหกเรื่องที่ถ่ายอยู่ในแต่ละเคสเนี่ยคือในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับละคร ช่วงเวลาที่ผมโดนผลกระทบมาเนี่ยมันมีประมาณเวลาสักหกเดือนได้ใช่ไหมซึ่งนั่นก็คือล็อตหนึ่งของละครล็อตหนึ่งละครที่ผมเวลาผมทำงานทีก็ประมาณสักห้าหกเรื่องใช่ไหมก็เฉลี่ยเรื่องหนึ่งก็ ก็ ก็หลายล้านอยู่ครับ
เรียกว่ามันหนักสุดจนถึงขั้นแบบบ้านเกือบโดนยึด
เอ่อคือโดยปกติเนี่ยภาระภาภาระประจำวันของผมเนี่ยก็คือไอ้ภาระประจำเดือนนะฮะก็จะมีการผ่อนทุกอย่างทุกทุกอย่างชีวิตผมคือชีวิตติดไฟแนนซ์นะฮะชีวิตติดไฟแนนซ์ไม่ได้มีไม่ได้มีธุรกิจอื่นไม่ได้มีอะไรนะครับก็มันเป็นเรื่องของเอ่อการทำมาหากินมันก็เปรียบเหมือนคนขายขายแรงงานนะฮะก็คือแต่ว่าแรงงานของผมเป็นการในเรื่องของการขายทางด้านอาชีพการแสดงนะครับเพราะฉะนั้น รายจ่ายประจำเดือนที่มันมีเข้ามามันก็มีรถมีคอนโดตัวเองแล้วก็บ้านที่ลูกๆผมอยู่ใช่ไหมฮะก็หลักๆแล้วก็มีคุณพ่อผมที่อยู่นครสวรรค์แล้วก็มีอ่าครอบครัวผมของคุณแม่น้องกีที่อยู่จันทบุรีที่ผมต้องดูแลรับผิดชอบอยู่นะครับก็ เอ่อคุณพ่อผมก็ดูแลไม่ได้ละก็ต้องปล่อยเขาจะตามมีตามเกิดคุณแม่กีก็ต้องปล่อยเอ่อบ้านของ ลูกๆผมที่อยู่กันก็ผมก็ไม่ได้ส่งให้ประมาณ สามสี่ เดือนละ ก็ตอนนี้ก็ประคับประคองชีวิตตัวเองให้มันรอดไปวันๆก่อนครับ
ก็เรียกว่าเอาเงินเก็บเอาเงินเก็บมาใช้
จริงๆเรามีภาวะเครียดไหมครับ
ไม่เหลือแล้วครับ ไม่เหลือแล้วก็ละครที่ทยอยปิดไปเข้าใจมามันคือลักษณะการทำงานของละครมันจะเป็นอย่างนี้ฮะจ่ายแบ่งจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็แล้วแต่เป็นงวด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 เราซึ่งนั่นแหละคือค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนผมเมื่อเมื่อละครเก่ามันปิดไปเรื่อยๆมันมันมันเหมือนหมุนไปเรื่อยๆปั๊บเนี่ยมันไม่มีงานใหม่เข้ามาทดแทนเพราะงานมันถูก cancel ไปเอ่อแม้แต่นัดวันถ่ายแล้วตกลงอะไรแล้วก็ก็ยังต้องถูกยกเลิกไปโดยเฉพาะผมเสียใจมากๆก็คือเรื่องของภาพยนตร์ผมเป็นคนที่รักภาพยนตร์มากผมมีการติดต่อจากจากค่ายใหญ่ หนังน่าเล่นมากแล้วก็ผมก็ตกลงเรื่องคิวถ่ายแล้วก็ เรื่องเรื่องทุกอย่างเรียบร้อยไปแล้วพอไม่รู้ยังไงเขาไปเปิดข่าวเขาก็บอกว่าเออเขาเหตุผลหลักๆเลยเขาเห็นข่าวเรื่องนี้เขาขอให้ ขอให้ไปเขากลัวนะว่าถ่ายถ่ายอยู่แล้วจะมีเรื่องราวเรื่องคือคนไม่ได้รู้ว่าความจริงมันคืออะไรเงี้ยทีเนี้ยการนำเสนอผมบอกแล้วไงว่า เอ่อบ้านเรามันเป็นระบบคำกล่าวหาการกล่าวหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายในหลักของนินิตินิติทางกฎหมายนะฮะของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็คือกล่าวหาไว้ก่อน ถ้าไม่ผิดก็ไปแก้ตัวเองนะเหมือนกันฮะผมก็เลยอยากฝากสื่อว่าจริงๆแล้วสื่อผมผมก็คิดว่าอย่างที่ผมเคยบอกว่า สื่อคือพี่น้องของเราเราอยู่ในครอบครัวกันแต่ผมเข้าใจนะว่าสื่อได้รับข้อมูลมาจากหน่วยงานราชการมันก็เลย ก็เลยมั่นใจว่านั่นคือข้อมูลดีข้อมูลจริง ก็เลยนำเสนอไปนั่นแหละคือการพิพากษาผมไปละทีนี้มันก็เหมือนกันฮะเมื่อระบบกล่าวหาก็คือ เมื่อมีคำพิพากษาว่าผมโดนอย่างนี้ปั๊บ ผู้จ้างงานก็บอกว่าไปแก้ตัวให้เรียบร้อยก่อนไปจัดการตัวเองให้เรียบร้อยไม่ต่างกันเลยฮะการระบบกล่าวหาของกฎหมายบ้านเราก็ไปแก้ตัวให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ถ้าเรียบร้อยแล้วก็ค่อยมารับงาน ซึ่งเอ๊ะแล้ววันนี้ไงผมเลยต้องไปทวงถามว่าแล้วเมื่อไหร่มันจะจบสักทีเพราะว่าเท่ากับว่าชีวิตผมมันพังมาครึ่งปีแล้วใช่ไหมมันมันเกิดมันเกิดวิกฤตกับชีวิตผมแล้วถ้าปล่อยมันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้ามันสักปีสองปีสามปีแล้วผมทำไงต่อใช่ไหม
แต่การที่พี่ปราบได้ออกมาชี้แจงตัวเองบ้างเนี้ยค่ะมันจริงๆมันพอจะเรียกความเชื่อมั่นกลับมาได้บ้างไหมคะในบางงานหรืออะไรเงี้ย
ผมได้สบายใจได้พิสูจน์ในสิ่งที่ผมเป็นแค่นั้นละส่วนส่วนส่วนในในเนื้อหาสาระเวลาผมพูดอะไรผมบอกแล้วว่าผมพูดอะไรทุกอย่างเนี่ยผมมีข้อเท็จจริงผมมีข้อมูลผมมีไทม์ไลน์ผมมีหลักฐานผมไม่ใช่คนที่อยู่ในวัยรุ่นที่แม่งอารมณ์ห้าวปากเร็วพูดอะไรไม่ใช่ผมอายุอีกไม่กี่ปีก็จะหกสิบแล้วเพราะฉะนั้นอยู่ในวงการนี้มาสามสิบกว่าปีเนี่ย เอ่อผมยืนยันอยู่เสมอนะครับว่า คนเรามันไม่ได้ดีแค่ข้ามวันข้ามคืนหรอก เลวก็เหมือนกันก็ไม่ได้แค่ข้ามวันข้ามคืนผมอยู่วงการนี้มาร่วมสามสิบปีแล้วมันมันรื้อไม่ยากหรอกครับว่าชีวิตผมที่ผ่านมามันทำอะไรมันทำเรื่องเลวร้ายหรือมันทำเรื่องดีๆให้กับให้กับวงการหรือแผ่นดินนะครับเพราะฉะนั้น
เชื่อว่าหลังจากนี้งานจะเริ่มกลับมาไหมคะพี่
ผมผมคาดเดาไม่ได้เลยแม้แต่ผมไม่เคยคาดเดาว่าชีวิตผมจะเป็นอย่างเงี้ยจากคนที่มีงานตลอดอย่างเงี้ยมันยังเกิดวิกฤตอย่างนี้กับผมเลยเพราะฉะนั้นผมคาดเดาอะไรไม่ได้เลย
อ้าวแล้วพี่แล้วพี่วางแผนต่อจากนี้เป็นไงถ้างานมันยังไม่มีหรือว่าถ้าอะไรมันยังไม่ดีขึ้นมันจะต้อง
ไปแล้วครับผมก็คงคิดว่าวงการมันอาจจะไม่เหมาะกับผม
ก็จะไปทำอย่างอื่นเหรอครับพี่ปราบจะแบบ
ผมมาจากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับผมมาจากลูกชาวไร่ชาวนา ก็ไม่แปลกที่จะกลับไปเหมือนเดิม
พี่จะให้เวลาตัวเองถึงเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าเออฉันอาจจะต้องกลับไปสู่จุดเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวคำตอบมันจะมาเองฮะ เมื่อเมื่อเมื่อมันเมื่อมันได้คำตอบจากจากสิ่งที่เรากำลังประสบอยู่ ทุกอย่างมันจะบอกเองว่าควรไปได้หรือยังครับ
โอกาสหันหลังให้วงการมีเหรอคะพี่
เอ่อ ก็ถ้ามีความรู้สึกว่า ถ้ามีความรู้สึกว่าก็ตรงนี้เขาไม่เขาไม่ได้เขามองว่าผมไม่ใช่ความสุขของที่นี่ไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่แล้วเพราะว่าข่าวที่นำเสนอออกไปแล้วมันพิพากษาผมแบบนี้แล้วผู้ว่าจ้างงานเขาก็รู้สึกอย่างนั้นทั้งทั้งที่ บ้านเราอย่างที่ผมบอกนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายของบ้านเมืองก็คือกล่าวหากันก่อนแล้วไปพิสูจน์เอาเอง คือยังไม่ถูกตัดสินเลยตกเป็นจำเลยละ ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองเลยตกเป็นจำเลยละนักโทษก็ต้องไปอยู่ในเรือนจำอะไรเงี้ยคนที่ตกคนที่ทำงานอยู่ก็ต้องต้องขาดงานต้องตกงาน ซึ่งผมว่ามันโหดร้ายจังมันโหดร้ายจังผมผมอาจจะ อาจจะมีความรู้สึกว่า เออเราสามสิบกว่าปีแสดงว่า ความดีงามที่เราปฏิบัติมาตลอดมันปกป้องเรามันโปรเทคเราไม่ได้เราก็ต้องต้องไปอยู่ที่มุมที่มันควรจะอยู่แบบไม่ต้องมาอยู่ในสังคมกว้างๆก็ได้ไปอยู่แคบๆก็ได้แค่นั้นเอง
แต่ในส่วนของพี่ปราบเองมันต้องใช้เวลานานที่จะพิสูจน์ให้ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่ เรื่องที่ทุกคนเห็นตามข่าวมาอีกนานไหมครับ
มันมันคงผมไม่แน่ใจมันเป็นคือคนที่กำหนดว่านานไม่นานได้มันคือคนที่เขามีอำนาจในมือฮะเพราะเขาเป็นคนกล่าวหาผมนะแล้วก็เอ่อ มีคนส่งข้อความให้ผมทั้งที่วันนี้ผมเพิ่งคุยไปนะครับแล้วก็จริงๆมันมีการชี้แจงมาอย่างชัดเจนอยู่ตลอดเวลาแล้ว เรื่องรถยนต์นะครับผมฝากไปถึงพี่ยุทธด้วยนะครับพี่สรยุทธนะครับที่บอกว่า รถคันนี้เนี่ยอยู่ในการครอบครองของปราปต์ปฏลเนี่ยผิดนะครับพี่ ผมไม่เคยครอบครองรถคันนี้รถคันนี้ไม่ใช่รถผมนะครับไปทำความเข้าใจใหม่นะครับพี่ยุทธเพราะว่าการที่พี่พูดอะไรออกไปแล้วก็ สิ่งที่ที่พูดออกไปแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันเนี่ยมันเกิดประเด็นอีกแล้วเพราะว่าคนที่พูดมันน่าเชื่อถือไงเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเช็คดีๆครับถ้าพี่อยากรู้ส่วนตัวกับผมพี่เรียกผมไปหาได้ตลอดเลยครับผมทำงานอยู่ที่ช่องสามมากี่กี่กี่ปีแล้วเพราะฉะนั้นผมเหมือนน้องที่เราเจอกันตลอดอยู่แล้วใครไม่เข้าใจผมหรือว่าอยากรู้เรื่องส่วนตัวที่มันแบบว่า คือจริงๆผมเบื่อจะพูดเรื่องนี้ละเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าคนอย่างผมคือผม ผมไม่ พี่น้องสื่อมวลชนจะรู้แล้วผมเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่สาหัสจริงๆผมไม่ค่อยพูดผมจะเป็นคนนิ่งๆผมผมรู้ว่าผม ผมเหมาะกับอะไรมากกว่าผมเหมาะกับการอยู่นิ่งๆแล้วก็ทำงานไปผมเหมาะกับการที่จะแอบทำงาน เพื่อสังคมที่ผมทำมาตลอดสามสิบกว่าปีทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผมทำอะไรนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่เหมาะกับการที่จะอยู่จะมาจะต้องการเป็นกระแสมาเป็นข่าวผมไม่ถนัดครับ
จริงๆตัวเราเองไม่ได้มองว่าโดนกลั่นแกล้งใช่ไหม
นะครับ มองว่าโดนกลั่นแกล้งไหม นำเสนอข่าวกันมาขนาดนี้จนเจอขนาดนี้ยังจะต้องถามกันนี้เลยครับนะโอเคมันพูดเรื่องน้ำเรื่องวันนี้ให้เกียรติสถานที่เขาเรามาคุยเรื่องงานเรื่องนี้แล้วก็ผมมาเพราะว่า
โอเค
ผมมีความรู้สึกว่าผมมีความสุขกับ กับช่องวันมีความสุขกับพี่บอยมากคือเชื่อไหมว่า เขา ไม่มีคำถามหรือคลางแคลงใจอะไรเกี่ยวกับตัวผมในเรื่องนั้นเลย ซึ่ง มันเหมือนกับเราได้พิและสิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ยมันแสดงให้เห็นแล้วว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ท่านมองเห็นท่านมีเมตตา แล้วก็ไม่มีสะดุดอะไรกับสิ่งที่ที่ที่ผมจะทำงานต่อทั้งละครที่ที่มีอยู่ แล้วก็ คือตอนนี้งานที่ที่ยังมีอยู่ก็คือเป็นของช่องวันกับคุณบอยครับ
แสดงว่าพี่ปราบก็ต้องถามพี่บอยด้วยใช่ไหมครับว่า
นะ
ยังยัง
ไม่เลยครับ ไม่เคยคุย
ถามมาหรือว่ายังไง
ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยฮะเพราะว่าเอ่อคนที่มีปัญหากับผมเนี่ย
อืม
เขาบอกผู้จัดมาไง ช่องที่มีปัญหาเขาก็จะบอกผู้จัดมาเขาจะบอกอะไรมา
อ๋อ
แต่ทีนี้เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ยังเจอหน้าเขายังคุยปกติทำงานเป็นยังไงทักทายกันปกติเลย ไม่ได้มีอะไรที่มันแตกต่างไปกับตอนที่ไม่มีข่าว นะตอนไม่มีข่าวเขาก็เป็นแบบนี้ นั่นก็คือนั่นก็คือสิ่งที่ท่านเมตตาแล้วก็ให้ความเมตตาในแง่ที่ว่าเอ่อ คนเรา ผมเน้นเลยนะคำว่าดุลยพินิจ ของคนที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของคนมีส่วนสำคัญอย่างมาก ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่สามารถตัดสินชีวิตใครก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นสื่อไม่ว่าจะเป็น ต่างๆเจ้าหน้าที่บ้านเมือง หรือไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้งานดุลยพินิจมีส่วนที่ตัดสินใจคนอย่างมากและมีผลอย่างมาก ถ้าผมไม่เข้มแข็งพอ ผมไม่เป็นผู้ใหญ่พอ ไปเจอเด็กบางคนที่มันโดนขนาดนี้ถ้ามันหนักๆขนาดนี้ เป็นโรคซึมเศร้าฆ่าตัวตายก็เป็นได้นะผมว่าผมว่ามันเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ฝากไปถึงพี่ๆน้องๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณมากที่เข้าใจกัน
โอเค
แล้วก็ยังรับฟังในสิ่งที่ผมพูด แล้วก็ยังยังเข้าอกเข้าใจแล้วก็ยังมีรอยยิ้ม แล้วก็ยังหลังจากตรงนี้เขามีกำลังใจเหมือนอย่างผมเนี่ย ผมได้รับข้อความจากข้าราชการ ข้าราชการผมใช้คำว่าข้าราชการของของบ้านเมืองนะส่งข้อความมาผมให้กำลังใจเยอะมาก แล้วก็บอกว่าเข้าใจเข้าใจว่ากำลังโดนอะไรอยู่นะครับ ก็ฝากขอบคุณข้าราชการดีๆทั่วทั่วทั่วประเทศที่ส่งข้อความมาผมให้กำลังใจขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ปาคะขออินเสิร์ตก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ